พื่อน ดูสวยดูดีจ้ะ เพื่อนๆจ๋า นี่แหละเขาถึงมีช่างตัดเย็บเนาะจ้ะเนาะ ถึงไป ตัดใส่ ใส่ออกงานเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอาแบบใส่สวยจ้ะเพื่อนๆใส่สวยเนาะ จากคนที่รูปร่างไม่สวยพอเราตัดเสื้อผ้าใส่แล้วมันจะดูสวยดูดีจ้ะ เพราะว่างานตัดเย็บ บูติกนี้เราต้องใช้ฝีมือ ใส่ออกงานก็จะเป็นแบบ หรูๆหน่อยจ้ะเนาะ หรูๆหน่อยจ้ะเพื่อนๆหรูๆหน่อยเนาะ มันก็จะออกมาดูดีไปเลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะตัดเนาะ สำหรับคนที่มีหุ่นแบบนี้เนาะหุ่นที่กล่าวมาแล้วแบบนี้เนาะ เขาก็จะสั่งตัดมาวัดตัวตัดจากเพื่อนๆแบบตรงไปตรงมาเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าที่เป็นอุตสาหกรรมที่เขาเรียกกันว่าเสื้อผ้าโหลนะจ๊ะเนาะ แบบนั้นเนาะ งานมงคลงานแต่งงานบวชอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ หรือจะงานอะไรก็ได้จ้ะงานทั่วไปนะจ๊ะ งานทั่ว ใส่ออกงานก็จะเป็นแบบ หรูๆหน่อยจ้ะเนาะ หรูๆหน่อยจ้ะเพื่อนๆหรูๆหน่อยเนาะ มันก็จะออกมาดูให้เขา สำหรับ คนที่มีสะโพกมีหน้าท้อง ก็มีวิธีดีจ้ะเพื่อนๆดูสวย เข้ากับ งานได้แล้วค่ะเนาะให้เกียรติกับเจ้าของงาน สมมติว่างานแต่งอย่างนี้มือล้วนๆจ้ะ เราต้องใช้ฝีมือล้วนๆจ้า เราจะไม่ใช้จากถ้าเป็นเสื้อผ้าอุตสาหกรรมเนาะ โอ้วัดเอว วัดบ่า หน้าบ่าหลัง วัดคอวัดแขน เราต้องใช้มือสอยเอาเพื่อความละเอียดอ่อนประณีต เราจะไม่ใช้ จากเย็บเอาเนาะโอ้วัดเอว วัดบ่า หน้าบ่าหลัง วัดคอวัดแขน นี้น่ะในท้องตลาดจะไม่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ จะไม่มีนะคะในท้องตลาดจะไม่มี เขาก็จะสั่งตัดเนาะ สำหรับคนที่มีหุ่นแบบนี้เนาะหุ่นที่กล่าวมาแล้วแบบนี้เนาะ เขาก็จะสั่งตัดมาวัดตัวตัดจากเพื่อนๆวันนี้จะมาสอย เสื้อค่ะเพื่อนๆตัดเสื้อ เราได้สอยแล้วค่ะ ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วชุดไทยเนาะ ตัวนี้เราจะสอยค่ะเพื่อนๆไป ตัดใส่ ใส่ออกงานเนาะจะตัดเนาะ สำหรับคนที่มีหุ่นแบบนี้เนาะหุ่นที่กล่าวมาแล้วแบบนี้เนาะ เขาก็จะสั่งตัดมาวัดตัวตัดจากเพื่อนๆดีจ้ะเพื่อนๆดูสวย เข้ากับ งานได้เนาะค่ะเนาะให้เกียรติกับเจ้าของงาน สมมติว่างานแต่งอย่างนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วชุดไทยเนาะ ตัวนี้เราจะสอยค่ะเพื่อนๆวัดทุกส่วนเลยจ้ะเพื่อนๆวัด ถ้าให้เขา สำหรับ คนที่มีสะโพกมีหน้าท้อง ก็มีวิธีให้เขา สำหรับ คนที่มีสะโพกมีหน้าท้อง ก็มีวิธีให้เขา สำหรับ คนที่มีสะโพกมีหน้าท้อง ก็มีวิธีมีหน้าท้องนะจ๊ะ แล้วหลังเอ็นเนาะหลังเอ็นก้นงอนเย็บอีกอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆมีมีวิธีที่วาดแบบมาอีกอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับคนหน้าท้องยื่นหมายถึงว่าคนการทุกอย่างเนาะมันก็แตกต่างกันจ้ะ อันนี้เราก็ตัดสำหรับ คนที่จะตัด ไปใส่ เวลามีงานเนาะจ้ะเนาะจะมีเสื้อผ้าอ่า เสื้อผ้าแบบ พูดไป ตัดใส่ ใส่ออกงานเนาะจ้ะเนาะมีหน้าท้องนะจ๊ะ แล้วหลังเอ็นเนาะหลังเอ็นก้นงอน แล้วก็เอาแบบใส่สวยจ้ะเพื่อนๆใส่สวยเนาะ จากคนที่รูปร่างไม่สวยพอเราตัดเสื้อผ้าใส่แล้วมันจะดูสวยดูดีจ้ะเพื่อนๆดูสวยดูดีจ้ะ เพื่อนๆจ๋า นี่แหละเขาถึงมีช่างตัดเย็บเนาะจ้ะเนาะ ถึงจะมีเสื้อผ้าอ่า เสื้อผ้าแบบ พูดไป ตัดใส่ ใส่ออกงานเนาะจ้ะเนาะเพราะว่างานตัดเย็บ บูติกนี้เราต้องใช้ฝีมือให้เขา สำหรับ คนที่มีสะโพกมีหน้าท้อง ก็มีวิธีวัดทุกส่วนเลยจ้ะเพื่อนๆวัด สะโพกวัดเอว วัดบ่า หน้าบ่าหลัง วัดคอวัดแขน เสื้อผ้าอุตสาหกรรมนี้เขาจะเย็บเอาเนาะมันก็ได้เร็วเนาะแต่นี้เราจะใช้ความประณีตจ้ะใช้ความประณีตเราจะใช้มือเนาะ ใช้มือล้วนๆเลยจ้ะเพื่อนๆใส่ออกงานก็จะเป็นแบบ หรูๆหน่อยจ้ะเนาะ หรูๆหน่อยจ้ะเพื่อนๆหรูๆหน่อยเนาะ มันก็จะออกมาดู ใส่ออกงานก็จะเป็นแบบ หรูๆหน่อยจ้ะเนาะ หรูๆหน่อยจ้ะเพื่อนๆหรูๆหน่อยเนาะ มันก็จะออกมาดูเนาะจ้ะเนาะเราก็แต่งให้หรูๆหน่อยเนาะดูดีหน่อยให้เกียรติเจ้าของงานจ้ะเพื่อนๆให้เกียรติเจ้าของงานเนาะค่ะเนาะ ก็ตัดใส่ชุดที่สวย วันนี้จะมาสอย เสื้อค่ะเพื่อนๆตัดเสื้อ เราได้สอยแล้วค่ะ ตัดเนาะ สำหรับคนที่มีหุ่นแบบนี้เนาะหุ่นที่กล่าวมาแล้วแบบนี้เนาะ เขาก็จะสั่งตัดมาวัดตัวตัดจากเพื่อนๆเสื้อผ้าอุตสาหกรรมนี้เขาจะเย็บเอาเนาะมันก็ได้เร็วเนาะแต่นี้เราจะใช้ความประณีตจ้ะใช้ความประณีตเราจะใช้มือเนาะ ใช้มือล้วนๆเลยจ้ะเพื่อนๆการทุกอย่างเนาะมันก็แตกต่างกันจ้ะ อันนี้เราก็ตัดสำหรับ คนที่จะตัด ไปใส่ เวลามีงานเนาะจ้ะเนาะที่ไปเลยเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะการทุกอย่างเนาะมันก็แตกต่างกันจ้ะ อันนี้เราก็ตัดสำหรับคนที่จะตัด ไปใส่ เวลามีงานเนาะจ้ะเนาะกัน ใส่ผ้าก่อนนะคะ ฝีมือต้องใช้ฝีมือจากเพื่อนๆตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะกัน ใส่ผ้าก่อนนะคะ ฝีมือต้องใช้ฝีมือจากเพื่อนๆตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะกัน ใส่ผ้าก่อนนะคะ ฝีมือต้องใช้ฝีมือจากเพื่อนๆตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะ โอกวัดเอว วัดบ่า หน้าบ่าหลัง วัดคอวัดแขน แล้วก็เอาแบบใส่สวยจะเพื่อนๆใส่สวยเนาะ จากคนที่รูปร่างไม่สวยพอเราตัดเสื้อผ้าใส่แล้วมันจะดูสวยดูดีจ้ะโอกวัดเอว วัดบ่า หน้าบ่าหลัง วัดคอวัดแขน เนาะจ้ะเนาะเราก็แต่งให้หรูๆหน่อยเนาะดูดีหน่อยให้เกียรติเจ้าของงานจ้ะเพื่อนๆให้เกียรติเจ้าของงานเนาะค่ะเนาะ ก็ตัดใส่ชุดที่สวยเย็บเสื้อผ้าแบบบูติกจากเพื่อนๆเราก็วัดตัวเนาะจ๊ะเนาะ วัดตัวลูกค้า การทุกอย่างเนาะมันก็แตกต่างกันจ้ะ อันนี้เราก็ตัดสำหรับคนที่จะตัด ไปใส่ เวลามีงานเนาะจ้ะเนาะกันใช้มือสอย ใช้มือสอยทุกส่วนเลยจ้ะเพื่อนๆใช้มือเย็บทุกส่วนเลยเนาะ อันนี้คือวิธีการตัดแล้วก็เอาแบบใส่สวยจ้ะเพื่อนๆใส่สวยเนาะ จากคนที่รูปร่างไม่สวยพอเราตัดเสื้อผ้าใส่แล้วมันจะดูสวยดูดีจ้ะแล้วก็เอาแบบใส่สวยจ้ะเพื่อนๆใส่สวยเนาะ จากคนที่รูปร่างไม่สวยพอเราตัดเสื้อผ้าใส่แล้วมันจะดูสวยดูดีจ้ะ แบบตรงไปตรงมาเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าที่เป็นอุตสาหกรรมที่เขาเรียกกันว่าเสื้อผ้าโหลน่ะจ้ะเนาะ แบบนั้นเนาะ เพื่อน ดูสวยดูดีจ้ะ เพื่อนจ๋า นี่แหละเขาถึงมีช่างตัดเย็บเนาะจ้ะเนาะ ถึงเย็บเสื้อผ้าแบบบูติกจ้ะเพื่อนๆ เราก็วัดตัวเนาะจ้ะเนาะ วัดตัวลูกค้า จะมีเสื้อผ้าอ่า เสื้อผ้าแบบ พูดกันใช้มือสอย ใช้มือสอยทุกส่วนเลยจ้ะเพื่อนๆใช้มือเย็บทุกส่วนเลยเนาะ อันนี้คือวิธีการตัดการ